อาลงแบมิงกลาบาชิน สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนภาษาพม่าด้วยกันต่อ ขอบอกเลยว่าเนื้อหาในวันนี้จะทำให้เราเก่งภาษาพม่ามากขึ้นค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในวันนี้วันจะพาเพื่อนๆมาเรียนคำว่าประจำค่ะ คำว่าประจำในภาษาพม่าจะใช้อยู่ด้วยกันสองตัวนะคะ ตัวที่หนึ่งค่ะ อ่านว่าอเมดัน เวลาเขียนนะคะ เขาจะเขียนต้าวินบูเนาะ แต่เราจะไม่ออกเสียงอเมตันนะคะ ไม่ออกเสียงตันนะคะ เราจะออกเสียงเป็นอเมดัน อเมดันนะคะ ตัวที่สองค่ะ อ่านว่าอเม อเมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการใช้กันเลยค่ะ ประโยคที่หนึ่งนะคะ อเมกะ อเมก็คือคุณแม่เนาะ มองเลโก มองเลก็คือน้องชาย เวลาเราเห็นกะเห็นโกเราจะรู้เลยนะว่าอเมกะก็คือคุณแม่เป็นประธานนะคะ เพราะว่ามีกะตามหลังนะคะ แล้วก็มองเลโก โกนะคะ ทำให้เรารู้ว่าน้องชายเนี่ยเป็นกรรมนะคะอ่ะเรารู้แล้วว่าใครเป็นประธานใครเป็นกรรมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำต่อมานะคะ เกิดอะไรขึ้นค่ะ เซเล็กมาเต้าโพ เซเล็กเนี่ยแปลว่าบุหรี่นะคะ ตัวเซเล็กเนี่ยแปลว่าบุหรี่ ถ้าเกิดคำว่าสูบบุหรี่ เขาจะพูดว่าเซเล็กเต้าแด เขาจะใช้ verb คำว่าเต้านะคะ ที่แปลว่าดื่มเนาะ ดื่มบุหรี่นะคะ ในภาษาไทย แต่ภาษาพม่าคือสูบบุหรี่ เซเล็กเต้าแดนะคะ เซเล็กมาเต้าโพ โพเนี่ยแปลว่าสำหรับนะคะ สำหรับเนาะ อเมดัน อ่า อเมดัน โซงมะ โซงมะ แปลว่าตักเตือนค่ะ หรือว่าสั่งสอนนะคะ ประโยคนี้ค่ะ อเมกะมองเลโก เซเล็กมาเต้าโพ อเมดันโซมะแด คุณแม่ทำไมคะ คุณแม่เนี่ยตักเตือนค่ะ ตักเตือนใคร หรือสั่งสอนใครคะ สั่งสอนน้องชายค่ะ ทำไมคะ เพื่อไม่ให้น้องชายเนี่ยสูบบุหรี่ คุณแม่จะสั่งสอนน้องชาย หรือว่าตักเตือนเป็นประจำนะคะ ประโยคต่อมานะคะ อ่านว่าจะมะ จะมะก็คือดิฉันค่ะ ญะใด ทุกคืน อเมดันก็คือเป็นประจำค่ะ ตยาถ่ายแด ตยาถ่ายแดก็คือนั่งสมาธินะคะ ดิฉันเนี่ยทำไมคะ นั่งสมาธิทุกคืนเป็นประจำค่ะ จะมะญะใดอเมดันตยาถ่ายแด ดิฉันนั่งสมาธิทุกคืนเป็นประจำค่ะ ประโยคที่สามนะคะ ตู้โก ตู้โกนะคะ แปลว่าเขาค่ะ ในที่นี้คือเป็นกรรมนะคะ ฟงคือมือถือ แซะไล่แปลว่าโทรไปหาค่ะ ยินแปลว่าถ้า เอาประโยคแรกก่อนเนาะ ตู้โกฟงแซะไล่ยิน ถ้าโทรไปหาเขาอ่าถ้าโทรศัพท์ไปหาเขา ตู้ฟงกะ ก็คือมือถือของเขา ตู้ฟงกะ ก็คือมือถือของเขาเกิดอะไรขึ้นคะ อัมเยดัน อัมเยดัน มาอาบู อาแปลว่าว่างค่ะ มาอาบูก็คือไม่ว่าง อัมเยดัน มาอาบูก็คือไม่ว่างเป็นประจำ ตู้โกฟงแซไลยิน ตู้ฟงกะ อัมเยดัน มาอาบู ถ้าโทรศัพท์ไปหาเขา โทรศัพท์ของเขาจะไม่ว่างเป็นประจำ ประโยคต่อมานะคะ อ่านว่า ดีไซน์กะ ดีแปลว่านี้ค่ะ ไซแปลว่าร้าน ดีไซน์กะ ร้านนี้ค่ะ เกิดอะไรขึ้น อาซาอาซาแปลว่าอาหารค่ะ อาซาซาดเวกะ ดเวบ่งบอกความเป็นพหูพจน์ แสดงว่าไม่ใช่มีอาหารอย่างเดียว มีอาหารหลายหลายอย่างนะคะ อเมดัน อเมดัน แปลว่าประจำ ซาโลกองแด อ่า คุ้นเลยใช่ไหมคะ ซาโลกองแด ก็คืออร่อยค่ะ มีรสชาตินะคะ ดีไซน์กะ อาซาซาดเวกะ อเมดัน ซาโลกองแด อาหารของร้านนี้ ทำไมคะ ทานอร่อยเป็นประจำ มากี่ทีหรือว่าแนะนำใครนะคะ ก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอาหารร้านนี้อร่อยนั่นเองค่ะ ประโยคที่ห้าค่ะ อ่านว่า จโน แปลว่าผม อาซาอาซา แปลว่าอาหารค่ะ อาซาอาซาดเวโก ดเวบ่งบอกถึงความเป็นพหูพจน์นะคะ ก็คือไม่ใช่มีอาหารอย่างเดียว มีอาหารหลายๆอย่างค่ะ อเปียมา แปลว่าข้างนอกค่ะ เขียนว่าแปลนะคะ ให้ออกเสียงว่าแบ อเปียมาแบนะคะ คือตัวนี้เนี่ย เขาจะค่อนข้างบ่งความรู้สึกว่าเป็นสถานที่เนี้ย ส่วนใหญ่เป็นสถานที่นี้ หรือบางประโยคนะคะ เขาจะแปลว่า only นะคะ แปลว่าแค่ แค่นะคะ บางทีก็แปลว่าแค่ บางครั้งนะคะ ก็คือใส่เข้ามาเพื่อให้เน้นลงไปว่าเป็นสถานที่เนี้ยที่เราทำเป็นประจำนะคะ เป็นสถานที่นี้นะคะ สถานที่อื่นไม่ค่อยทำ แต่สถานที่เนี้ยทำบ่อยนะคะ แบ แบ นะคะ อัมเย อัมเย หรืออัมเยดันก็ได้นะคะ ประจำ แวซาเด แว แปลว่าซื้อ ซา แปลว่ากิน ผม ผมเนี่ยทำไมคะ ซื้ออาหารข้างนอกกินเป็นประจำ คนนี้เขาไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ เขากำลังบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยทำไมคะ ซื้ออาหารข้างนอกกินหรือทานเป็นประจำค่ะ ประโยคที่หกค่ะ จะมาดิฉัน เองตั้นชินเย เองแปลว่าบ้าน ตั้นชินเยแปลว่าความสะอาดค่ะ เองตั้นชินเยก็คือความสะอาดบ้าน อ่ะ เราแปลแบบนี้ไว้ก่อนเนาะ อเมดัน อเมดันก็คือประจำค่ะ โลกแปลว่าทำค่ะ กริยาตัวนี้นะคะ จะใช้คู่กับตั้นชินเยตลอดนะคะ ตั้นชินเยโลกแด ก็คือทำความสะอาดค่ะ จะมาเองตั้นชินเยโก อเมดันโลกแด ดิฉันค่ะ ทำไมคะ ทำความสะอาดบ้านนะคะ เป็นประจำค่ะ อเมดันโลกแด ก็คือทำเป็นประจำ อเมดันโลกแด ทำเป็นประจำค่ะ ประโยคต่อมานะคะ โมยาตี โมยาตีแปลว่าฤดูฝนค่ะ โมยาตีโซยิน ก็คือถ้าเป็นฤดูฝน ถ้าเป็นฤดูฝน ยังกงมา ยังกงก็คือย่างกุ้งนะคะ มาก็คือที่ค่ะ ยังกงมาก็คือที่ย่างกุ้ง โมอเมดันยัวแด โมยัว โมยัวแปลว่าฝนตกค่ะ โมอเมดันยัวแด ก็คือฝนตกประจำนะคะ ฝนตกประจำ อ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โมยาดีโซยิน ยังกงมา โมอเมดันยัวแด ที่ย่างกุ้ง ถ้าเป็นฤดูฝน ฝนเนี่ยจะตกเป็นประจำ ประโยคที่แปดนะคะ ตูกะ ก็คือเขา อโลโก อโลกก็คืองานค่ะ อโลโก อเมดันโจซาเด โจซาก็คือขยันหรือภาคเพียรนะคะ อโลกโจซานะคะ ก็คือขยันทำงานค่ะ ตูกะ อโลโก อเมดันโจซาเด เขาทำไมคะ ขยันทำงานเป็นประจำ เขาขยันทำงานเป็นประจำค่ะ ประโยคที่เก้าค่ะ มณีกะ มณีก็คือชื่อคนค่ะ โยงโก โยงแปลว่าออฟฟิศ อเมดัน ประจำ ซอซอเย่าแด ซอซอก็คือเช้านั่นเองนะคะ เย่าแปลว่ามาถึงค่ะ มาถึงแต่เช้าเป็นประจำนะคะ มณีกะ โยงโก อเมดัน ซอซอเย่าแด มณีมาถึงออฟฟิศตั้งแต่เช้าเป็นประจำค่ะ ประโยคสุดท้ายที่เอามาฝากค่ะ ตูกะ เขา อเมดัน ประจำ เก็บไว้ก่อนนะ อโลก อโลกก็คืองานค่ะ อโลกเมียก็คืองานเยอะ อโลกแปลว่างาน อโลกเมียก็คืองานเยอะค่ะ แดะ แดะแปลว่าที่ค่ะ ตู่ในที่นี้ก็คือบ่งบอกตัวประธานที่อยู่ข้างหน้านั่นเองนะคะ ก็คือเขานั่นแหละนะ ผิดแปลว่าเป็นค่ะ เขาทำไมคะ ตูกะ อเมดัน อโลกเมียแดตูพิเด เขาเป็นคนที่งานเยอะเป็นประจำค่ะ ตูกะ อเมดัน อโลกเมียแดตูพิเด เขาเป็นคนที่งานเยอะเป็นประจำสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ คำว่าประจำ หรือในภาษาพม่าพูดว่า อเมดัน อเมนะคะ จะทำให้เพื่อนๆเห็นภาพมากขึ้นว่าถ้าเกิดเราจะฝึกแต่งประโยคในสไตล์แบบนี้ ที่ภาษาไทยเราแปลว่าจุดๆๆอะไรเป็นประจำแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้เห็นภาพมากขึ้น เพราะการพูดภาษาหนึ่งภาษาใดได้นั้น เราจะต้องใส่ อินพุต เข้ามาในสมองให้มากพอก่อน เราถึงจะได้ adapt ใช้เป็นนะคะ วันก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้เพื่อนๆคนไทยมีความรู้ในภาษาพม่ามากขึ้น และเราจะเก่งภาษาพม่าไปด้วยกันนะคะ หัวข้อน่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น วันจะเลือกเรื่องที่สำคัญ และเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องชาวไทยมาสอนกันต่อค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย